สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ประจำเดือนเมษายน 2566 ในการนำของนายประจักษ์ประสงค์สุข เกษตรจังหวัดสระแก้ว นำเจ้าหน้าที่ร่วมออกหน่วยให้บริการ ในโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสระแก้ว หรือจังหวัดเคลื่อนที่ ให้บริการเกี่ยวกับความรู้ทางการเกษตร มอบเมล็ดพันธุ์ผัก ต้นพันธุ์พริก ต้นพันธุ์มะเขือ ท่อนพันธุ์อ้อย และท่อนพันธุ์มัน บริการแก่ประชาชนที่ร่วมกิจกรรม ร่วมงานแคนตาลูปของดีเมืองอรัญประเทศ ครั้งที่ 34 พร้อมร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวด ผลผลิตแตงแคนตาลูป ร่วมการเปิดโครงการ พาณิชย์ลดราคา ออนทัวร์ทั่วไทย จังหวัดสระแก้ว บรรเทาความเดือดร้อน และลดภาระค่าครองชีพของประชาชน จัดเวทีวางแผนจัดงานเทศกาลมะม่วงสระแก้ว 2566 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 เมษายน ถึง 7 พฤษภาคม 2566 ณ โรงเรือนรวบรวมและคัดแยกผลไม้ถนน 359 ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรต้นแบบแปลงเรียนรู้ การผลิตไม้ผลอัตลักษณ์ที่ได้มาตรฐาน ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น จัดงานสืบสานสงกรานต์วิถีไทยร่วมสานใจสู่สากล โดยมีพิธีสงฆ์ทำบุญสำนักงาน และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าหน้าที่เกษตรสระแก้วผู้ล่วงลับ พิธีมุทิตาจิตรดน้ำดำหัวขอพรเกษตรอาวุโสและเกษตรจังหวัด จัดประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่ระดับจังหวัด ครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2566 จัดงานเทศกาลมะม่วงสระแก้ว โดยจัดจำหน่ายผลผลิตมะม่วงตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 รวม 11 วัน ที่โรงเรือนรวบรวมและคัดแยกผลไม้ถนน 359 ตำบลสะขวัญ
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน 2566 ดังนี้ค่ะ 1. เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องการปลูกผักปลอดสาร และสาธิตการเพาะเมล็ดผัก ภายใต้โครงการอบรมการปลูกผักปลอดสารและทำปุ๋ยอินทรีย์ จัดโดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสระแก้ว ณ อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว 2. เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษ และการใช้สารชีวภัณฑ์ทางการเกษตร ป้องกันกำจัดศัตรูพืช ภายใต้โครงการส่งเสริมการเกษตรปลอดสารเคมี และลดการใช้สารเคมี จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสระขวัญ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว 3. ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ โรงเรียนบ้านท่าแยก หมู่ 4 ตำบลหนองบอน อำเภอเมืองสระแก้ว 4. ร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการควบคุมประชากรแมลงวันผลไม้ ภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติ ทดแทนสารเคมีทางการเกษตร ในพื้นที่ปลูกมะม่วง หมู่ที่ 6 ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว 5. ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมจัดทำสำมะโนครัวเกษตร พ.ศ. 2566 ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว เพื่อชี้แจงการดำเนินงานและซักถามข้อสงสัยเบื้องต้นก่อนการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว 6. ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ โดยได้ร่วมทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณวัดลุงพลู ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว 7. จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือ อกม. ครั้งที่ 2 ภายใต้โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ปี 2566 โดยจัดทบทวนสร้างความเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของ อกม. พร้อมทั้งคัดเลือกคณะกรรมการอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ระดับตำบลและอำเภอ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว 8. จัดกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง หรือ Smart Farmer เวทีครั้งที่ 2 ภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง ปี 2566 โดยจัดสาธิตและทดลองใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว 9. ประสานงานและส่งมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรอำเภอเมืองสระแก้ว ภายใต้โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว ปีงบประมาณ 2566 จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดนครนายก ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว และบ้านเนินสวนอ้อย หมู่ 11 ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว
ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนเมษายน 2566 ของสำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ ดังนี้ ร่วมจัดประกวดแตงแคนตาลูปจำนวน 4 สายพันธุ์ และให้คำแนะนำทางวิชาการด้านการปลูกและดูแลแตงแคนตาลูปให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจตลอดการจัดงาน เนื่องในเทศกาลประจำปีวันแคนตาลูปและของดีเมืองอรัญ 66 ณ บริเวณหน้าสถานีรถไฟฟ้าอำเภออรัญประเทศ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัย ในโรงเรือนอัจฉริยะในพื้นที่ตำบลคลองทับจันทร์ อำเภออรัญประเทศ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลทับพริก ครั้งที่ 1/2566 เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ความเสียหายด้านพืช ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทับพริก อำเภออรัญประเทศ ร่วมออกหน่วยให้บริการในโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ จังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ 2566 เดือนเมษายน ครั้งที่ 6/2566 เพื่อให้บริการเกี่ยวกับความรู้ทางการเกษตร มอบเมล็ดพันธุ์ผัก และต้นพันธุ์ผัก ให้แก่ประชาชนที่ร่วมกิจกรรม ณ วัดเมืองไผ่ หมู่ที่ 1 ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญประเทศ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปก.และคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่ ระดับจังหวัด จังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ 3/2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ดำเนินโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 3 ณ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเพาะเห็ดและแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบ้านบีกิม ตำบลคลองทับจันทร์ อำเภออรัญประเทศ ดำเนินโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องและเกษตรกรรุ่นใหม่ครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ จัดการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปก.และคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่ระดับอำเภอ จังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ 3/2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน และติดตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และร่วมมอบปัจจัยการผลิตและแปรรูป ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุง 1 ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน และติดตามการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธุรกิจเพื่อสังคมครอบครัวคนพิการ ณ ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญประเทศ
สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายนของสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาภายใต้การนำของนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยานางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาตามระบบกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อวางแผนดำเนินงานและมอบหมายติดตามโครงการต่างๆณห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยา นางอทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยนางสาวเนตรภาเกิดเพ็งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการและนายนันทพัฒน์แดงปุ่นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรและนายยุทธนาวิชาเงินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่สำรวจข้อมูลและความพร้อมในการขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจแก่เกษตรกรผู้จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่บ้านหนองไผ่หมู่ที่ 5 ตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยนางสาวเนตรภาเกิดเพ็งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนายกนกพลบุญฤทธิ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการและนายยุทธนาวิชาเงินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรหมู่บ้านกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรายย่อยภายใต้โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านณสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยานายนันทพัฒน์แดงปุ่นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจัดกิจกรรมส่งเสริมการรวมกลุ่มและสร้างเครือข่ายเกษตรปลอดการเผาภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ที่ว่าการแปลงใหญ่ข้าวบ้านหนองปลือตำบลทับราชนางอทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยนายกรพลมิฤทธิ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการลงพื้นที่ติดตามการปลูกทุเรียนและลำไยของนายบุญลือเงินใหญ่เกษตรกรบ้านไผ่อนันต์หมู่ 17 ตำบลทับราชเพื่อให้คำแนะนำในการเพิ่มผลผลิตและการตัดแต่งกิ่งป้องกันโรคการระบาดของแมลงที่สำคัญในพื้นที่อำเภอตาพระยารวมทั้งการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืชในสวนลำไยและทุเรียนในพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วทั้งนี้ติดตามแปลงเรียนรู้การจัดการดินด้วยถ่านไบโอชาเพื่อการจัดการดินปุ๋ยและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อแก้ไขปัญหาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมร่วมการปลูกไผ่การผลิตถ่านไบโอชาภายในแปลงของนางสมพานดาศรีณบ้านคลองยางหมู่ 12 ตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วและลงพื้นที่ติดตามการเลี้ยงตั๊กแตนร่วมการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่มีมูลค่าสูงอัตราการเจริญเติบโตที่ดีทั้งนี้ฟาร์มของนายเพชรพรหมมูลเกษตรกรในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลโคคานอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วทั้งนี้ทั้งได้กำชับเกษตรกรให้ระมัดระวังและป้องกันการหลุดออกไปในพื้นที่พืชเศรษฐกิจตัวอื่นและลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานหลังจากการอบรมและโครงการกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ อย่าง Smart Farmer บ้านของนางมนัสนันท์บุญกอดที่ 6 ตำบลโคคานอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยากำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอผู้บริหารสถานศึกษาสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วในพื้นที่อำเภอตาพระยาและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องที่เข้าร่วมรดน้ำขอพรนายสุขโสรสพึ่งบุญนายอำเภอตาพระยาเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 ซึ่งการรดน้ำดำหัวเพื่อเป็นความสิริมงคลและการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของชาวไทยที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาณที่ว่าการอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน 2566 ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร ร่วมพิธีวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงกอบกู้อิสรภาพของชาติไทย ดำเนินการจัดตลาดเกษตรกรเพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้มีแหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเกษตรให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอวัฒนานคร ทุกวันอังคารเวลาบ่าย 4 โมงเย็นของทุกสัปดาห์ ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว ปี 2566 ร่วมกับกรมการข้าว และขับเคลื่อนการดำเนินงานจัดเก็บข้อมูลสำมะโนการเกษตร ร่วมกับสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว จัดเวทีเชื่อมโยงศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และแปลงใหญ่ครั้งที่ 3 ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยสาขาสระแก้ว
สำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเย็น ขอเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 ดังนี้ วันจันทร์ที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น มอบหมายให้นายสันทัด ทัพไทย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลตาหลังใน และผู้นำหมู่บ้าน ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายกรณีเกิดวาตภัย ของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ณ พื้นที่ตำบลตาหลังใน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันอังคารที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมกิจกรรมจัดเวทีชุมชน ครั้งที่ 3 สรุปบทเรียนและคืนข้อมูลสู่ชุมชน ดำเนินการภายใต้โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ทั้งนี้ได้มอบนโยบายที่สำคัญเกี่ยวกับงานส่งเสริมการเกษตร รวมถึงรณรงค์ในเรื่องหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ณ ศาลาประชาคมหมู่ 18 ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันพุธที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น มอบหมายให้ นางสาวดวงนภา คำมูล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง ภายใต้การพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง โดยมีนายสันทัด ทัพไทย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านการวินิจฉัยโรคพืชและแมลงศัตรูพืช พร้อมแนะนำการจัดการกำจัดโรคพืชและแมลงศัตรูพืช และการใช้สารชีวภัณฑ์ที่สำคัญให้กับเกษตรกร ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดแก่งสะเดา หมู่ 4 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันจันทร์ที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น เป็นประธานเปิดกิจกรรมการคัดเลือกเกษตรหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โดยมีการชี้แจงบทบาทหน้าที่ของเกษตรหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และคัดเลือกคณะกรรมการอาสาสมัครเกษตร ระดับตำบล ระดับอำเภอ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของอาสาสมัครเกษตร ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันอังคารที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น มอบหมายให้ นายสันทัด ทัพไทย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ การปรับปรุงบำรุงดินและการวิเคราะห์ดิน ณ โดมแปลงใหญ่ลำไย ตำบลคลองหินปูน หมู่ 1 ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น มอบหมายให้ นายสันทัด ทัพไทย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ได้ดำเนินการจัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่าย สพก และแปลงใหญ่ ครั้งที่ 3/2566 ภายใต้โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอวังน้ำเย็น หมู่ 9 ตำบลตาหลังใน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน 2566 สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด โดยการนำของนายวสันต์ พงแพง เกษตรอำเภอคลองหาด วันพุธที่ 5 เมษายน 2566 นายวสันต์ พรหมแพง เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด จัดการประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่าย สพกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอ ครั้งที่ 3/2566 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ลงพื้นที่ดำเนินการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม ปี 2565/66 ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองแวง หมู่ที่ 2 ตำบลไทรเดี่ยว อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกัน และเฝ้าระวังการเผาเศษซากพืชหรือวัชพืช และเศษวัสดุทางการเกษตร และกำกับดูแลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาการเผาเศษซากหรือวัชพืช และเศษวัสดุทางการเกษตร ในพื้นที่การเกษตร ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ วันอังคารที่ 11 เมษายน 2566 เกษตรอำเภอคลองหาด และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอำเภอคลองหาด ร่วมจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ภายใต้โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันพุธที่ 12 เมษายน 2566 เกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลไทรเดี่ยว ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลไทรเดี่ยว ซึ่งเกิดเหตุวาตภัย ในวันที่ 27 มีนาคม 2566 ในพื้นที่หมู่ 1 และหมู่ 3 ส่งผลให้บ้านที่อยู่อาศัยประจำ และคอกสัตว์ของประชาชนได้รับความเสียหาย เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยต่อไป
สรุปข่าวเด่นผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน ของสำนักงานเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ วันที่ 29 มีนาคม นายปรเมศวร์ วีระโสภณ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ เป็นผู้กล่าวรายงานในการอบรมยกระดับฝีมือแรงงาน โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค 4.0 ของสถาบันพัฒนาฝีมืองาน 31 สระแก้ว กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีนายสมใจ พุทธเสนา นายอำเภอเขาฉกรรจ์ เป็นประธาน ในการเปิดงานการอบรม ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่านาพัฒนา ตำบลหนองหว้า วันที่ 4 เมษายน ร่วมกิจกรรมการเปิดสวนนายโยในปี 2566 ซึ่งเป็นสวนปลูกเมลอนในโรงเรือนที่มีคุณภาพของนายพินโย พงษ์โชติ ประธาน สพก.เครือข่าย โดยมีนายสมใจ พุทธเสนา นายอำเภอเขาฉกรรจ์ เป็นประธานในการเปิดสวนนายโยครั้งนี้ ณ สพก.เครือข่าย สวนนายโย ในระหว่างวันที่ 7 ถึง 12 เมษายน นายปรเมศวร์ วีระโสภณ นักวิชาการส่งเสริมเกษตรชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ปฏิบัติหน้าที่ขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ โดยมีนายสมใจ พุทธเสนา นายอำเภอเขาฉกรรจ์ นำทีมในพื้นที่อำเภอเขาฉกรรจ์ และวันที่ 25 เมษายน จัดเวทีเชื่อมโยงตลาดมันสำปะหลังร่วมกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ปี 2566 จำนวน 30 คน ณ หมู่ที่ 5 บ้านหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์
ผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนเมษายน 2566 สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เกษตรโคกสูง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเมลอนแคนตาลูป บ้านหนองแอก ณ แปลงเกษตรกรหมู่ที่ 4 ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เกษตรโคกสูง จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อทบทวนบทบาทหน้าที่ สร้างความเข้าใจและองค์ความรู้ที่อกม.พึงมี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโคกสูง ชั้น 2 จังหวัดสระแก้ว เกษตรโคกสูง ร่วมประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่ระดับจังหวัด ครั้งที่ 3/2566 เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานเครือข่าย ระหว่างสผก.แปลงใหญ่และยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ ให้เกิดการประสานเชื่อมโยงการดำเนินงานของทั้ง 3 เครือข่ายในระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว เกษตรโคกสูง ดำเนินงานตามโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ครั้งที่ 2 ในหัวข้อการลดต้นทุนการผลิตและเรื่องปุ๋ยสั่งตัด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโคกสูง ชั้น 2 จังหวัดสระแก้ว
สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน 2566 สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยนางสาวสุวิมล ด้วงเงิน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จัดอบรมกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกร โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยมีตัวแทนบริษัทซินเจนทาและบริษัทยาร่าประเทศไทย ร่วมเป็นวิทยากรในเรื่องการใช้ปุ๋ยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และการใช้ชนิดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้เหมาะสมกับพื้นที่การปลูก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ ร่วมเป็นวิทยากรในหัวข้อเรื่อง แนวทางในการดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดสารเสพติดของศูนย์ฟื้นฟู สภาพทางสังคมอำเภอวังสมบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายสุรศักดิ์ แก้วมโนโชติ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ พร้อมด้วยประธานคณะกรรมการสพก.วังสมบูรณ์ และประธานคณะกรรมการแปลงใหญ่อำเภอวังสมบูรณ์ ร่วมประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร สพก.และคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่ระดับจังหวัด จังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ 3/2566 ณ สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยนายณัฐวุฒิ ศิลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จัดอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer กิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ครั้งที่ 2 ณ กลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งบ้านสี่แยกไพจิตร หมู่ 7 ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายณัฐวุฒิ ศิลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จัดประชุมคณะกรรมการสพก.และคณะกรรมการการบริหารแปลงใหญ่ระดับอำเภอ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ 3/2566 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร อำเภอวังสมบูรณ์